เกิดบ่ใส่พี่น้อง สบายดีเด้อ ดนแล้วบ่ได้ลงคลิปพี่น้องมื้อนี้ก็สิมาลงคลิปให้พี่น้องได้เบิ่งเนาะ นี่ก็เป็นตะนางตะข่าย ผาแยงบ้านบ่กี่เอิ้นว่าผาแยงสิมาล้อม สาตัวนี้สาน้อยตัวนี้ไว้พี่น้อง เดี๋ยวให้พี่น้องได้เบิ่งก่อน
ก็จะเป็นตัวมันได้นี่เนาะ ตัวนี้น้อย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 หนึ่ง
อันนี้
แนมจนบ่เห็น
เอามาใหม่
แม่นบ่ตัว
เป็นเลี้ยงหอยพี่น้องเบิ่งดิ
แม่นบ่นี่
ไข่หอยเต็มเลย เป็นหอยเซอร์ดีสีทอง ลองเลี้ยงเบิ่งพี่น้องหอยเซอร์ดี เซอร์ดีสีทองมันกินอะนะใบผงชูรสใบแป้งนัว
ไปเป็น
สบายดี
สบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคนเด้อมื้อนี้เราซื้อปลาดุกมาบอกแล้วบ่
บ่ทันได้บอก
<laughs> มันบอกกับบ่
อยู่หันตอนนั้นก็บ่ปลาดุกคือกัน
มันสิบ่เซอร์ไพรส์เอ้ย
ปลาดุกที่เอาขึ้นมาจาก อันนะ บ่อเก่าพี่น้องเหลือในนี่ประมาณโลหนึ่งนี่แหละเอาไว้ขายเบิดแล้วว่าซั่นซะ
เปิดฝาบ่ได้รุ่นนี้
ปิดไว้เดี๋ยวมัน
มันออกเนาะ
โดดไปไปไอ้เกม มาใส่เกลือ ปลาก่อนดิอ่ะ เอานี่เอา เกลือปลา อันนี้แล้วก็ลูกสาวกับ
บ่เกลือมาแต่พูนเจ้าค่ะ
แม่เฒ่ามาเด่น มานั่งเบิ่งปลา
อันนี้ก่อนติ
เกลือตัวบ่อใหญ่ก่อนนี่บ่อใหญ่นี่ปลาเดือนหนึ่งนี่ใหญ่ไวๆ
ไม่เท่าเพิ่นมาเกลือเนาะพาหลานมาเกลือเต้เป็นเด่นพุ่น
แล้วก็เอาตะนางนี่มาอ้อมไว้นำ
บ่ขึ้นมานะอิ่มนะ
ยานลูกสาวลูกชายมาเด่น อิ่มนะปลาเดือนหนึ่งใหญ่ใหญ่ไวๆพี่น้องเลยปลานิ่นปลาปากนั่น
ไปเกลือพุ่นลูกไปเกลือพุ่นบ่ ไปเกลืออยู่เดินพุ่น เอ็มมาเกลือปลาเด้ออีอ้วนเบิ่งแต่กล้อง อีอ้วน
อีหลีมันมักอีหลีนี่มันมักได้หนังเนาะ อี จังซี่ลูกข่อยเฮ็ดจังซี่ข่อยมัก
ปวด
ไปปล่อยปลาไป
ปลาน้องนี่เท่ากะล่ะ
ในคลองนี่ก็มี
โอ้ยโอ้ยมันบืนมาได้เดี๋ยวมันตกน้ำโอ้ยมาเกลือปลา
เบิ่งพี่น้อง ในคลองนี่ครับปลาตะเพียนปลาปากนั่นแหละ
อิ่มไหมลูกมันอิ่มแล้วปลาน่ะ
ซุ่มนี้ว่าท่านได้เกลือ หลายแห้งหักปลาเนี่ยนี่บ่ค่อยใหญ่เพราะว่าน้ำมันห่อน
น้ำมันตื้น
แล้วก็น้ำตื้นเนี่ยพี่น้องน้ำบ่เลิก
แต่เวลาเดี๋ยวไป
แต่ว่าหลายหลายกว่าในน้องอีกปลา ไปเด้อไอเกมไปเด้อไป
เบิ่งไม่จะบักงาเต็มเสือ
นะครับเบิ่งอัปเดตต้นกล้วยเฮา
ล้างทานมัน แล้วว่ะ
เขียวงามเบิดล่ะพี่น้องติดเบิดล่ะ มีต้นเดียวนี่ บ่เกิด <laughs> ตายครับ แล้วก็
ธุรกิจหมื่นล้าน
<laughs> ตัวนี้ทดลองเบิ่งเป็นหน่อไม้ฝรั่งพี่น้อง
ก็ว่าจะ
กำลังปลูกประมาณเดือนหนึ่งนี่แหละเบี้ยมัน ประมาณเดือนหนึ่งคู่ก็ยังหน่อยอยู่ ปัดแล้วก็สิ
ปลามันหากัน
เอาคู่มันขึ้นให้มันใหญ่พี่น้อง เป็นหน่อไม้ฝรั่งเนาะนี่8 เดือนจังได้กินพี่น้อง8 เดือนหาปีหนึ่งจังออกหน่อให้ได้กิน ไปปล่อยที่ชนนี่พี่ บรรยากาศตอนแดงๆเนาะพี่น้อง คลิปนี้ก็ยาวๆเลย เกม ไปดีนะดุ ไปดีพี่น้องเอา มีแต่ขี้ตมแล้วฮะ
เจ้าขุดใหม่เฮ้ย
จะพาไปเหยียบ ตักขึ้นมาตะข้องฮะนะ
เจ้าขุดใหม่ว่าจะไปเกลืออยู่ร่องนั่นดิสะ
ไป นี่ก็ยังมีปลาดุกอยู่ประมาณ10 กว่าตัวนี่แหละพี่น้องเนี่ยนี่
ไอ้เกมมันคือ
แหน่นี่เนาะตักอยู่คู่มือ
คือบ่มีป่า
มีคือกัน เดี๋ยวมันขึ้นมาบ้านน้องอีก มันตื่นเสียง มื้อนี้บ่ขึ้นมาให้มากะยามัน
โอ้น้ำเต็มเฮ้ย
น้ำเต็มก็เลยนี่แบบนี่แหละพี่น้องก็พาแย่งนี่มันเหลือจาก
ไฟ
อ้อมน้องซ้ากับมาอ้อมตัวนี้แน่นี่
แยงก็สิบ่ได้ขุดขอบนี่ก่อนบ่เราเอาเต่งเต่งเต่งมันบืนได้ที่แม่แล้วว่า
แมน เพราะว่าช่วงนี้เป็นฤดูฝนน้ำมันก็สิล้นเนาะแต่ว่ามื้อนี้ก็ฝนตกแห้งน้ำจะเต็มจังซี่แหละพี่น้องเฮาเปิดใส่นี่เนาะเฮาแช่น้ำไว้นี่แต่ดนๆน่ะเปิดน้ำใส่ไว้
อึ๊บ ฝนตกมาเติมเต็มกว่าเก่าตกมื้อแลงนี่ไปอีกได้นี่
เฮาก็เลยเอาท่อนกล้วยใบกล้วยอิหยังลงไว้เพื่อบำบัดน้ำ แล้วก็ซื้อปลาดุก เป็นปลาดุกพันธุ์มา2ถุงพี่น้อง2โลก็สิตกอยู่ประมาณ
300,000
600-700 กว่าตัวนี่แหละพี่น้อง บ่ฮอดพันนังเนาะ ประมาณ 600-700ตัว
เพิ่น
เป็นปลาดุกน้อยๆซ้ำนิ้วก้อยมือนี่แหละ
ว่า400บ่แม่น ประมาณ
ประมาณน่ะ300ปลายหา 400ต่อถุงตายน้ำแน่เลยแหละ
โอ้ยตายแล้ว เออมันกินกันหั่นแหละมันอยู่โดนหลาย
อยู่ลำไม้คอยต่อลงเด้อโอ้ยหมดกระไดแท้ นะ
เอาตัวนั้นยับออกสิ้
โอ ปลา
มันแคบหลายมันก็กินกันมันหิว
นี่
ว้า ช่วงนี้ได้บุญหลายปล่อยแต่ปลา
ปลาสุดเก่าอ่อนคายเบิดพี่น้องเลย ทำอิฐกับว่าสิเลี้ยงไว้กินนี่แหละสุดท้ายก็ได้ขายเขามาถามซื้อก็ขาย
หากินบ่พอกัน
ขายจนบ่พอกันจนเบิดก็เลยว่า เอาใหม่บัดนี้เลี้ยงใหม่ ช่วงก่อนลงทงหนึ่งพี่น้องก็ลงทุนไปประมาณ5-6
ไม่ขึ้นเลย
แสนนี่แหละช่วงก่อนเนาะ5-6 แสนกีบ จักได้ทุนจักได้กำไรบ่ฮู้บ่ได้เฮ็ดบัญชีพี่น้อง <laughs> ก็ได้ให้พี่ให้น้องในหลายคนเติบผู้ใดมาก็เอาให้
เพิ่นแบ่งเพิ่นกินแบ่ง
ได้มาก็เอาให้แบ่งกันกิน ถุงหนึ่งลงไปแล้ว
แต่ว่า เริ่มเลี้ยงใหม่เพราะว่ามีการตอบสนองดีพี่น้องเพิ่นสิว่าปลาอยู่นี่แซ่บแล้วก็มันสิบ่ขิวเนาะ ไปซื้อน้ำตลาดบางทีก็ขิวแน่ แต่นี่ก็ โอเคอยู่
การตอบสนองดีก็ได้ทดลองอีกลงทุน งวดนี้เบิดประมาณเท่าไหร่ปลาก็300,000หัวอาหารก็200,000กว่า
ปลาแยงแสนหนึ่งจ้า
ปลาแยงเขียวแหน่
ปล่อยลงเลยได้
ลงทุนประมาณ600,000เอาจังซี่ซะ600,000 700,000ถุงที่สองพี่น้อง
รุ่นนี้เขาสิเอารุ่นตัวน้อยจิ๋วสุดมาเลยเนาะ
มันเอาตัวหน่อยให้กะสิได้หลายหลายหลายร้อย มันใหญ่ขึ้นมาแน่กะได้น้อย ลงไป เอาตัวมันตายคือบ่เห็นจมลงเลยบ่
จุ่มเลย อย่าบ่
เกลือกับบ่กินเนาะ ลองมึงน้อยหนึ่งเด้อ
เหนียวอยู่เนาะ
บ่กิน
บ่ผ่านคือมากินเทื่อ
อาหารอาจสิใหญ่กว่าหัวมันซ้ำ <laughs>
ข้อยว่าอยากให้ซื้อรุ่นเม็ดน้อยๆมา
ตัวจิ๋วหั่นตัวทรงหนึ่ง 15,000
โอ้กินได้อยู่กินได้อยู่
ได้บางโตหั่นแหละ
เดี๋ยวจะ น้อย
หักน้ำในนี่เฮาแช่ไปโดนมันมี หนอนน้ำเนาะพี่น้องมันมีหนอนน้ำหลายเติบ คาดว่าก็คือสิเป็นอาหารมันอยู่ แล้วก็เอาปลาปากมาลงในประมาณ5-6ตัวพุ่นได้นึง
เจ้าเอา
เพื่อให้มันกินหนอนน้ำแต่ช่วงก่อนหนอนน้ำมันหลาย
เจ้าหลอดไฟใต้แมงดาออก
เอาออกแล้ว
จักหน่อยได้เอามาใส่คืน
สิเอาไปใส่ขึ้นมา เอาใส่คืนก็ได้เพื่อน คลิปถึงยาวๆเลยพี่น้องไปพอแล้ว บ่เผาให้มันหรอกมื้ออื่นจะค่อยให้มัน
ให้มันเลยก็ได้มันพร้อมขึ้นมากิน
เด็กมันก็ขึ้นมาอยู่พี่น้อง
ไปใช้ลูก โอ้ลูกสิเกลือเอง
<laughs> เกลือเอง บ่ให้มันหลายเลยลูกเด้อ
มันขึ้นมาอยู่เฮ้ยให้มันกินเลยซะ พอแล้วลูก
กับ ถ้าน้องตัวนี้จะบรรจุได้อยู่ประมาณ1,000กว่าโตพี่น้อง1,000โตนี่สบายเลย เป็นน้องปลาดุกเฮาบ่ได้เอาผ้ายางปูเลยเด้อพี่น้องเฮาตัดออกไปละมีแต่เป็นขี้ตมละละทั้งพื้นมัน
ว่าน้ำมันสิอยู่เลยเพราะว่าน้ำมันอยู่โดนละ
น่ะมันอยู่ กกกล้วยนี่ก็
พอแล้ว
เฮาตัดใบมันหลายเดืองนะพี่น้อง <laughs> แม่เฒ่าแล้วตัดเอาไปห่อสมห่ออันนั้นหลาย เดือง จักหมากมันสิเป็นยามใดล่ะ ใบเดืองไหนเด้
ไปหาพ่อไป
แต่บ่เป็นหยังดอก
หาพ่อไปอุ่นไปเกลือไก่ให้พ่อ
เพราะว่าต้นกล้วยเฮากำลังขึ้นอย่างหลายเลยอย่าง กำลังเป็นขึ้นอย่างหลายพี่น้อง ตื่นขึ้นมาก็ใช้เวลาอยู่ประมาณ20นาทีพี่น้องลุกขึ้นมาแล้วก็นี่เห็นโครงจั่งซี้นี่เป็นโครงไก่พันไข่เด้อพี่น้องเด้อ โครงไก่พันไข่ไก่พันไข่ตัวน้อยเนาะบ่แม่นตัวใหญ่ตัวน้อยที่อนุบาลไว้ประมาณ 30-40 ตัวนี่แหละ อนุบาลไว้นะฮะ อีกประมาณ3เดือนคือสิได้เก็บไข่ มีครบชุดกำลังปลูกไว้ รอท่าเพิ่นใหญ่พู้นล่ะพี่น้องมันจั่งสิเห็นผลงาน ช่วงนี้มันยังน้อยๆอยู่เนาะ กกหมากนาวกกอิหยังจั่งซี้ยังน้อยอยู่พี่น้อง กกไม้ที่ปลูกไว้มันก็ยังน้อยอยู่ กกกล้วยที่ปลูกไว้ในภูเบิ่งหัวสิงไค พี่น้องเอ้ยกินบ่ทนกินดอกหัวสิงไคนี่ กินบ่เบิดล่ะถูกดินถมแหน่ก็เหลือง บรรยากาศหลังบ้านข้าวงามๆพี่น้องเอ้ย คลิปนี้ก็ยาวๆแหน่พี่น้อง เอ้าก็สิมาปิดคลิปเด้อพี่น้องเด้อไว้พ้อกันคลิปหน้าเนาะ โดนๆได้ลงคลิปเทื่อหนึ่งไปเมื่อไป มาเกลือแถวคลองพี่มาเข้ามาไอ้เกม ถืออันผ้าอันนั้นมาแหน่ ผ้าแยงลงถือมาเด้ออีกเด้อ สิเอามาไว้อ้อม มื้ออื่นซะจั่งสิอ้อม จั่งสิเฮ็ดใหม่ ลาก่อนพี่น้อง เอ้าสบายดีนะลูก มา ไอ้เกม สิลาได้นี่ เขากำลังตัดผมให้บ่แล้วซ้ำ
ปลาเข็งไงเฮ้ย อยู่นี่ต้องน้ำคุณเนาะฝนตกกับน้ำ
น้ำขุ่นมื้อนี้ฝนตกแฮงๆพี่น้องเอ้ย ปลาในคลองปลา2เดือนปลายแล้วบ่ทันใหญ่ บัดโตอยู่ในหนองหั้นหากะครบกำหนดเดือนหนึ่งเต็มๆพี่น้องใหญ่ใหญ่แฮง โดยเฉพาะปลานิลเนาะปลานิลปลาปากใหญ่แฮง